มวยแก่อย่างป๋าหนูเอ๋ยมวยแก่อย่างป๋าหนูเอ๋ยชกมวยไม่เคยถูกน็อกสักหน ยิ่งต่อยก็ยิ่งอดทนยิ่งต่อยก็ยิ่งอดทนต่อยร่างต่อยบนลูกเล่นลวดลายต่อยคู่ชกจนตายได้นอนหงายคาเตียงต่อยคู่ชกจนตายได้นอนหงายคาที่เลียงยิ่งต่อยก็ยิ่งรุ่งเรืองยิ่งต่อยก็ยิ่งรุ่งเรืองชื่อดังนั้นเนืองบอนไม้ไทสันสุกะเลเลียวนาดเหมือนกันสุกะเลเลียวนาดเหมือนกันยังไม่เทียมทันไอ้เฒ่าหัวงู ยิ่งชกก็ยิ่งน่าดูมีพิษเหมือนงูจงอางไฟมีพิษเหมือนงูจงอางไฟสลบสไลนอนไปสามมือด้วยฝีมือเสียบขาดมาเต็งต่อยทั้งเมบต่อยทั้งเถงไถบันรถนั้นแท็กเตอร์แท็กเตอร์ก็แท็กเตอร์แท็กเตอร์อย่าเผลอพังดังบ่ติงต่อยกับสิงสิงแห้งสิ่งบ่แล้วสิงสิงแห้งสิ่งบ่แล้วจะแต่ขอเอาแนวทำพันไว้ทำพันไว้